สวัสดีครับ เข้าสู่วันที่ 9 นะครับผมได้ พูดไว้นิดหนึ่งแล้วนะครับว่าผมจะเล่นตัวละครใหม่ที่เจ้านายกับพี่น้าไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ เป็นหมอครับผม แล้วเขาก็จะมีความสามารถต่างๆนะครับผมที่ป้องกันการติดเชื้อรวมถึงถ้าเกิดว่าติดเชื้อแล้วต้องรักษาตัวเองเนี่ยจะรักษาได้เร็วมากนะครับ นั่นก็คือมียีนป้องกันการติดเชื้อ เวลาที่เกิดแผลแผลจะหายได้เร็วนะครับ แล้วก็มีผิวหนังที่หนาทนต่อการที่จะโดนกัดอะไรแบบนี้นะครับพอเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยผมก็จะได้เอาตัวรอดได้นานมากขึ้นนั่นเองครับโอ้โหแล้วเราเกิดมาในที่ที่ดีมากเลยครับเนี่ยเราไปอยู่ในที่ร้านขายยานะนี่ครับมีแอลกอฮอล์ด้วยนะครับเนี่ยที่ผมถามหาตั้งแต่ part ที่แล้วนะครับเพิ่งมาได้ใน part นี้ ตรงนี้มีรั้วสำหรับในการจัดการซอมบี้ครับผมต้องไปหาที่พื้นที่อยู่อาศัยนะครับเนี่ยมี2ตัวเห็นผมครับ มีเสื้ออะไรบ้างครับผมที่ผมสามารถโดจากศพแล้วก็มาใส่เพื่อป้องกันตัวเองได้บ้างครับกางเกงยีนนี่จำเป็นนะครับ โอเคครับผมเสื้อสูทนะ มีไฟแช็กด้วยครับมาครับผม บ้านฝั่งนี้ก็มีนี่ ใช่เราไม่จำเป็นต้องไปทางนี้เลยนี่นะ ใช่ครับผมไปทางที่ซอมบี้น้อยดีกว่าครับ โอเคครับผมมีซอมบี้เห็นผมละ ครับจัดการไป2ตัวละ เอาล่ะเดี๋ยวผม จะยึดเข้าบ้านหลังนี้เข้าไปนะครับผมนะตรงนี้มีอีก 2-3 ตัวที่เห็นผมนะถอยก่อนเลยครับ นี่ครับผมมาที่รั้วที่เราถนัดนี่แหละครับ กระทืบ2ครับ มาอีกครับมาอีกครับ ขาสั้นครับกระทืบไม่โดนครับ มีมาเรื่อยๆครับ มีกระเป๋ามาด้วยครับขอบคุณครับ2 3ตัวครับ3ตัวผมจะไม่เสี่ยงอีกต่อไปแล้วนะครับถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าผมมีทางเลือกนะครับ3ตัวมันอันตรายมากเลยคุณผู้ชมก็น่าจะรู้ๆกันอยู่เนาะเพราะว่าเวลามันผลักเนี่ยบางทีซอมบี้มันเราสู้ไม่ได้นะครับ โอ้ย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 เดี๋ยวโดนล็อกคอเดี๋ยวโดนล็อกคอครับ3ตัวครับ มีตัวหนึ่งเห็นผม เอายังไม่ตายอีกเหรอไอเราก็นึกว่าตายละ ความดีงามของภาคใหม่นะครับผมชอบตรงนี้เลยครับเราสามารถคลิกขวาที่เก้าอี้ไม้แล้วเรามานั่งพักแบบนี้ได้แล้วครับคุณผู้ชมเมื่อก่อนมันเป็นแค่ของประดับฉากครับทำอะไรไม่ได้เลยครับ เข้ามาได้แล้วครับ เยอะไหมเนี่ยซอมบี้ผมยังไม่ได้เปิดประตูดูด้านหน้าเลยนะการเคสมีปืนด้วยคุณผู้ชมโอเคจำไว้แต่ว่าไม่ต้องไปใช้หรอกมีทีวีแล้วครับขอบคุณครับแต่ผมต้องเคลียร์ซอมบี้หน้าบ้านผมก่อนนะผมไม่อยากให้บ้านหลังนี้เลอะนะ หน้าบ้านตรงนี้2ฝูงใหญ่ตรงนี้ โอเคครับผมตอนนี้คือผมเริ่มไม่กังวลแล้วนะครับเพราะว่าพอเรารู้ว่าซอมบี้มันจะมีแอนิเมชันตอนปีนรั้วปั๊บเนี่ยทุกอย่างก็ง่ายขึ้นเยอะเลยครับสมัยก่อนคุณผู้ชมซอมบี้นะมันจะเป็นการปีนเหมือนกับคนปกติเลยครับคือเหมือนกับว่าคนปกติปีนเข้ามาแล้วก็ยืนตัวตรงๆเลยครับแล้วซอมบี้ก็ค่อยมาทำท่าทางอีกทีหนึ่งนะครับจะเป็นอย่างนั้นกันนะครับแต่ในภาคใหม่เนี่ยก็คือเขาทำให้สมจริงมากขึ้นก็คือซอมบี้มันเอาตัวไถเข้ามาเลยครับ ก็เลยเปิดโอกาสให้เรากระทืบแบบนี้แหละครับนะ ผมจะใช้บ้านหลังนี้นะครับผมเป็นฐานบัญชาการหลักเลยนะ เป้าหมายของผมก็คือผมจะเปิดโทรทัศน์ดูรายการLife and Cooking ทุกๆวันครับคุณผู้ชม โดยรายการโทรทัศน์เนี่ยครับเขาจะได้สอนเราใช้ skill ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill ประเภท สร้างบ้าน carpentry หรือแม้กระทั่ง skill ประเภท skill ทำอาหาร แล้วก็ skill forage รวมถึง skill ตกปลานะครับนะ จะออกอากาศช่วงจดเวลาไว้ดีนะครับ ช่วงประมาณ6โมงเช้า เวลาเที่ยงวัน แล้วก็เวลา6โมงเย็นครับคุณผู้ชมจำเป็นมากนะครับสำหรับตัวละครใหม่ที่ผมเล่นเนี่ย เพราะว่าเขาไม่มี skill carpentry เลย เขาไม่มี skill cooking เลยนะครับ มีแต่ first aid มานะครับ ซึ่งผมเล่นตัวละครสายนี้ขึ้นมาก็คือเพื่อเอาตัวรอดจากการติดเชื้อโดยเฉพาะนะครับ คือเรื่องซอมบี้หรือฆ่าซอมบี้หรือการ craft ของผมไม่ค่อยห่วงครับผมมันเก็บหาเอาได้ครับผมแต่สิ่งที่หาไม่ได้เลยคือ วิธีการรักษาตัวเองทำให้แผลเราหายเร็วนั่นแหละครับ คือยิ่งแถวนี้secure เท่าไหร่เรายิ่งดีครับคุณผู้ชม ตอนกลางคืนผมจะได้หลับสบายครับ ไม่เหมือนกับเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้คือนอนหลับอยู่ดีๆนะครับกำลังหลับสบายเลยครับ บุกเข้ามาแบบเป็นฝูงเลยครับ แบบนั้นนี่ก็ <laughs> แบบนั้นนะครับ หลับไม่ลงเลยครับคุณผู้ชม โอเค6โมงเย็นแล้ว6โมงเย็นแล้วผมต้องดูทีวี นี่แหละครับผมรายการตกปลาก็ดูไปก่อนนะครับ เห็นผม5ตัวครับผมรีบร้อนไปหน่อย เอาละ ถ้างั้นก็ ฝูงใหญ่มันอยู่ติดตรงนี้ไง มาเห็นกันหมดแล้วก็มานี่เลย มัดรวมเลยครับ ต้นไม้ก็เป็นอุปสรรคนะ โอ้ยข้างหลังก็มา โอเคครับผมเห็นผมเยอะเลย มาทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับ โอ้ย มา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 ตามมาตามมา งั้นก็ใช้วิธีการนี้เลยครับคุณผู้ชมหักดิบเลยนะ มีตรงนี้เห็นผมอยู่2ตัวนะ โอเคเท่านี้ใช่ไหม เอาละผมต้องรีบไปแล้วครับ มีฝูงใหญ่อยู่ตรงนั้นอีกนะครับ เห็นผมละ เอาละผมไม่เสี่ยงแล้วครับ โอ้ย แถวบ้านเรียกว่าดักหน้าดักหลังนะครับ ยังวนอยู่แถวๆนี้แหละคุณผู้ชม โอ้ย มาขีดไฟมาครับ โอเคครับผม ผมสามารถนั่งลงบนพื้นได้นะครับ แล้วก็หมุนรอบตัวแบบเรดาร์อย่างนี้ได้นะครับ ขอบคุณระบบฟีเจอร์ใหม่ครับผมนะ <laughs> เป็นไงครับคุณผู้ชม <laughs> เท่ไหมครับเนี่ย <laughs> จะหายเมื่อยไหมครับวันนี้ เคลียร์ โอ้ยได้เวลานั่งแล้วครับ <laughs> ขอนั่งหายใจก่อน ครับ เสียดายจังเลยอ่ะ รายการเช้าอ่ะ รายการตอนเช้าจบไปแล้วครับ เรามาวางแผนกันครับคุณผู้ชมครับ ในตอนนี้ West Point เราอยู่ในตรงนี้นะครับผมนะ เป้าหมายของผมก็คือผมจะต้องเคลียร์บ้านบริเวณโซนโดยรอบตรงนี้ให้ปลอดซอมบี้ให้ได้ครับผม แล้วผมก็จะอยู่ที่นี่ดูทีวีต่อไปเรื่อยๆ เก็บความรู้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยย้ายออกไปครับ เมื่อเขาตัดน้ำตัดไฟแล้วครับ จะไม่ได้รีบย้ายออกไปทันทีเหมือนกับที่พี่น้ำเคยนำเสนอนะครับว่าเราจะต้องย้ายออกไปทันทีแล้วก็ไปอยู่ข้างนอกทันทีนะครับผม ผมจะไม่ทำอย่างนั้นครับผมนะ ส่วนเมืองต่อมาเนี่ยที่เราได้นะครับผมก็คือจะเป็นทางผ่านทางนี้นะครับผม โอเคครับ แล้วก็ลงไปทางใต้แล้วก็ฝั่งของโรสวูดนะครับ เอาเป็นว่าในความเห็นของผมนะครับ3 map เนี้ย ถ้าเรารอดไปได้นะครับ ผมคงจะได้ไปสำรวจกันนะครับ ตอนนี้หมอกลงรอบบ้านเลยครับ ผมยังไม่ได้เช็คของในบ้านหลังนี้เลยนะครับเนี่ย โอ้ มี bandage ด้วยครับ มัวแต่วิ่งหนีซอมบี้วิ่งกันไปวิ่งกันมานะครับ เหมือนหนังอินเดียนะครับ ไม่ได้ดูนะครับ โอเคครับ มีมีดด้วย มีกระทะด้วยนะครับผมนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ ขอต้มน้ำแล้วก็ทำ stabilizer เลยครับ ออกไปก็ขอไม่ออกนะครับ คุณผู้ชมนะ <laughs> ได้บทเรียนมาจาก 7 วันที่ผ่านมานะครับ การอยู่เฉยๆก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะ ในระหว่างนี้ผมทำอะไรได้บ้างเอ่ย Carpentry for Beginner โอเคผมอ่านเลยนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะ skip เวลาไปจนกว่าใกล้เที่ยงนะครับ แล้วผมจะไปนั่งดูทีวีนะ นี่ครับผมก็จะเป็นรายการเกี่ยวกับ Carpentry ขึ้นมานะครับ คุณผู้ชม เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ผมได้ skill Carpentry Level 1 แล้วครับ ก็สำหรับวันแรกก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะรอหมอกให้มันจางลงมากกว่านี้อีกนิดนึงนะครับผม แล้วผมจะออกไปเคลียร์รอบบ้านนะครับผมนะ เพื่อความปลอดภัยนะครับผม สำหรับ episode นี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชม เดี๋ยวเจอกันในวันต่อไปนะครับ ว่าผมจะเอาตัวรอดยังไงกันต่อไปนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม แล้วก็มารอดูกันนะครับว่าแผนการที่ผมวางเอาไว้เนี่ย จะทำให้ผมเอาตัวรอดไปจนถึง ความลับสุดท้ายของเกมนี้หรือเปล่านะครับ สวัสดีครับผม